ไปขายแล้วได้แต่น้อยนี่ผู้นี้ฮะ
โอ้เอาลูกไปขายอีก
แต่หาก็ออกแต่พายยังบ่ได้เดือน เพิ่นอุ้มไปขายแล้วเทื่อหนึ่ง
ตัวเอาลูกไปขาย ไปไถ่เอาบ่หรือว่าแนวใด
บ่อ้ายแล้วไปนำเอาให้
สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุคู่สุคนเบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ พบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เสื้อมื้อนี้เฮาก็พาพี่พาน้องเนาะ กับ FC เบิดสุคู่สุคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมารู้จักกับอีก หนึ่งครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแม่ฮ้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ดีเนาะเป็นสาวแม่ฮ้าง สาวแม่ฮ้างเปิดใจว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ฮ้างลูกสองเปิดใจ บ่ฮู้ว่าน้องอายุจักปีแล้วเบิ่งน้องก็ยังน้อยอยู่นะอาจสิเป็นรุ่นน้องเราอยู่เนาะ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่เฮามา สัมภาษณ์แล้วก็ มาทำความรู้จักของน้องเนาะ อันนี้ก็ฝากนะพี่น้องเนาะ FC เบิดสุขุสุคนผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากซอยพิจารณาเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ว่า ถึกอกถึกใจแล้วก็สนอกสนใจเนาะอยากมา ดูแลอยากมา take care น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่ติว่าน้องนี่ถูกยากปากหมองแล้วก็ เป็นแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สามารถ มาคบหาดูใจกับน้องได้เด้อพี่น้องเด้อไปตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วล่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องก็อยู่นี่เนาะจังน้องสื่อจังได๋เฮาก็บ่ฮู้คือกันแหละว่ามีลูกสองเด้อจังไปถามนำกันว่า เป็นหยังจังได้เลิกได้ลากันเลิกกันมาโดนแล้วบ่กับผัวว่าซั่นซะเนาะ เอาอบเชยเบิ่งหยังก่อนเดี๋ยวนี้ สบายดีด้วยหะอบเชย โดยสบายดี โดยสบายดีน้องสบายดี อันนี้ไม่ให้นี่ ระวังลูกเจ้าอันน่ะเด้อ เล่น นี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวแม่ฮ้าง เราเป็นคนแบบว่า ผิวดำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นดำเกี้ยงเด้อพี่น้องเด้อดำแต่ว่าดำเกี้ยงเนาะ กินบ่อีนาง ใครอยากกินบ่นี่น้ำนี่ใครอยากกินบ่ดีโดนี่อยากกินบ่
ว่านะ
หึ
ว่านี่ล่ะ
โทษเด้อน้องชื่อว่าจังไดก็
ซิโล
น้องโลเนาะอายุจักปีแหละน้อง
เลย 21
โอ้21ปีพี่น้องเอ้ยยังเป็นน้องเฮาอยู่ หลายปีอยู่เนาะ
เลย
เพราะว่า อ้ายนี่36ปีแล้ว21ปีแต่ว่ามีลูกสองคนโอ้อันนี้บ่เป็นลูกของน้องบ่สองคนนี่
เลยคนนี้ผู้กก
โอ้ผู้นั้นลูกกกพี่น้องเอ้ยอันนี้ลูกหล่า ส่วนว่านางอันนี้เด้แม่นไผเจ้าฮะ เป็นน้องบ่
น้องหลาหมู
เป็นน้องหล่าหมู่ เอาอันนี้เอาไปกิน ซุปเจ้า น้องหล่าก็คือน้องอบเชยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะชื่อน้องอบเชยแต่ว่า
เลย
น้องพิกงน้องพิการเนี่ยเดินบ่ได้นะขานะแบบ เป็นเปียเป็นหยังเลย
อันนี้น้องนะ บ่มีแข
น้องโล้
โดย
อ้ายสิถามว่าเลิกลากับผัวเจ้ามาโดนแล้วบ่
ก็แต่ลูกยังน้อยก็8 เดือนแหละ
โอ้ แต่ลูกยังน้อย
เออ
ตอนนั้นลูกเจ้าจักเดือนนะ
ตอนนั้นหันลูกประมาณ 3 เดือน
โอ้ 3 เดือน ตอนนี้หาก็ 8 เดือนบ่นี่
9 เดือนแล้ว
9 เดือน โอ้ 3 เดือน ตอนเลิกกันน่ะลูกหาก็ได้ 3 เดือน
ไปแต่ປົບໜີກັນແຫຼະ ເພິ່ນບໍ່ດີແລ້ວກໍໜີໄປ.
ລູກໄດ້ 3 ເດືອນ ຕອນນີ້ 9 ເດືອນ ກໍຫາກະເລີກກັນໄປຈົນໄດ້ 6 ເດືອນ 7 ເດືອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ເນາະ 7 ເດືອນຊິເຂົ້າວ່າຊັ້ນຊະ. ແລ້ວເຂົາບໍ່ກັບມາອີກບໍ່? ເຂົາບໍ່ຕິດຕໍ່ກັບມາເລີຍບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາເລີຍ ເພາະວ່າເລີກກັນເດ້.
ໂດຍ ຄິດວ່າຊິຢ່າກັນເດັດຂາດບໍ່ນີ້ເນາະ?
ຢ່າກັນນະ.
ຢ່າກັນເດັດຂາດ
ເຮົາກໍທົນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເຂົາຕົບເຂົາຕີນ້ອງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຕີ ແຕ່ຂົ່ມເຫງ ຢາກໄດ້ເງິນ ຢາກໄດ້ຄຳ.
ໂອ້ ແບບວ່າຢາກກິນຫັ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຢາກກິນຢາກຫຼິ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກກິນຢາກຫຼິ້ນອັນນັ້ນແຫຼະ.
ກັບຢາກອຸ້ມລູກໄປບໍ່ໃຫ້.
ໂອ້ ຊິເອົາລູກໄປນຳອີກບໍ່?
ເພິ່ນເອົາໄປຂາຍແລ້ວໄດ໋ ແຕ່ນ້ອຍນີ້ ຜູ້ນີ້ຮະ.
ໂອ້ ເອົາລູກໄປຂາຍອີກ.
ແຕ່ພາຍຍັງບໍ່ໄດ້ເດືອນ ເພິ່ນອຸ້ມໄປຂາຍແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ.
ໂຕເອົາລູກໄປຂາຍ ໄປໄຖ່ເອົາບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ບໍ່ ອ້າຍແຫຼະໄປນຳເອົາໃຫ້.
ໂອ້
ຜູ້ໄປຈົນຮອດ
ໄປຂາຍຈົນໄດ້ເງິນບໍ່?
ບໍ່ ອ້າຍໄປທັນກ່ອນ. ບໍ່ແມ່ນບໍ່ເອົາ ເຮົາໄປທັນກ່ອນ. ເອີ.
ໂອ້ຍ ອ້າຍໄປນຳທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເຈາະໃຫ້ນ້ອງກິນດູຫາ ກິນໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເປັນກິນ ເອົາໄປດູດດອກ.
ອໍ
ຢາກຫຼິ້ນ.
ປະມານນັ້ນ 9 ເດືອນເນາະ ຕອນນີ້ກໍເນາະ ຫາກຊິເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
9 ເດືອນ ຊິເຂົ້າ 10 ເດືອນແລ້ວເດ້ເພິ່ນ.
ອັນນີ້ນະ ຄືກິນນົມນ້ອງຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ກິນນົມເອງ ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ກິນນົມຝຸ່ນນົມຫຍັງເນາະ.
ເຮົາບໍ່ມີເງິນເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ໃຫ້.
ແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດຊະ ອັນ ຫາເງິນຫາຄຳແນວໃດ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້ານີ້?
ບໍ່ໄດ້ໄປຫາຫຍັງແຫຼະ ຢູ່ຊີ້ແຫຼະ ລ້ຽງແບ້ລ້ຽງອັນນັ້ນໃຫ້ເຂົາ.
ອໍ ລ້ຽງແບ້ຮັບຈ້າງບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນວ່າລ້ຽງໃຫ້ແຫຼະ ເພິ່ນຊິເອົາແບ້ໃຫ້.
ອໍ ລ້ຽງເອົາລູກມັນປັນກັນແນວນີ້ບໍ່?
ລ້ຽງແບ້ໃຫ້ເຂົາ ເຂົ້າເບິ່ງຢ້ານມັນໄປ.
ແຕ່ວ່າເຂົ້ານ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ອຶດບໍ່ໄດ້ຢາກບໍ່ນ້ອງ?
ກໍອຶດຄືກັນໝົດແຫຼະດຽວນີ້ກະ.
ໂອ້ ຕອນນີ້ເຂົ້າກິນກໍເບິດອີກແຫຼະ. ແລ້ວໄປຫາເງິນຫາຄຳໃນໃສມາຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳບາດນີ້?
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວ ບໍ່ມີໃຜເອົາລູກ.
ໃຜສາໄປ?
ບໍ່ມີໃຜໄປ ໃຜກໍຍາກໝົດ. ຢູ່ເຝົ້າກັບຜູ້ນີ້ ກັບຜູ້ເປ້ຍນີ້ແຫຼະ. ກັບເບິ່ງນ້ອງ ບໍ່ມີໃຜເບິ່ງ.
ລູກກໍກຳລັງກິນ ກຳລັງ ລະວັງເດ້ ເອົາເຂົ້າໄປ ຊິຕົກແລ້ວເດ້ນີ້ ຊິຕົກຕຽງແລ້ວ. ອົບເຊີຍເອົາແດ່ແມ່ນ້ອງ ຫຼານນະ.
ເອົາບໍ່ເປັນ.
<laughs> ຫຼານຊິຕົກຕຽງແລ້ວ ນັ່ງເບິ່ງຢູ່ ອົບເຊີຍນີ້ ໂອ້ຍ. ໃນກໍລະນີຂອງນ້ອງໂລ້ນີ້ ນ້ອງກໍຊິມາເປີດໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ເປີດໃຈແບບຢາກໃຫ້ທາງອັນຜູ້ບ່າວເນາະ ຜູ້ບ່າວໃຫຍ່ທັງຫຼາຍແຫຼະ ຜູ້ທີ່ວ່າເປັນພໍ່ຮ້າງພໍ່ໝ້າຍ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຄອບຄົວນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າເກີດວ່າຜູ້ໃດເບິ່ງໃຜຊົມຢູ່ ເກີດວ່າຢາກໂອ້ຢາກລົມ ແລະຢາກຮູ້ຈັກນ້ອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ບໍ່ຕິວ່ານ້ອງນີ້ທຸກຍາກ ແລ້ວກໍມີລູກຢູ່ສອງຄົນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບອະນາຄົດຂ້າງໜ້ານະ ຢາກມາຝາກມາຝັງ ແບບວ່າມາເບິ່ງກັນຕອນແກ່ຕອນເຖົ້ານະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ຄືນ້ອງນີ້ກໍຍິນດີແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢາກໂອ້ຢາກລົມ ນ້ອງກໍວ່າ ຖ້າເກີດວ່າຊິມີຄົນສົນໃຈ ແຕ່ນ້ອງກໍບາງທີກໍຍັງຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ຊິມີຄົນມາມັກຢູ່ບໍ່ວ່າຊັ້ນເນາະ ເພາະວ່າ
ໂດຍ
ເພາະວ່າເຈົ້າຂອງກໍມີລູກແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານບໍ່ມີຜູ້ມາສົນອົກສົນໃຈແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່ານ້ອງກໍຍັງອາຍຸນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ 21 ປີວ່າຊັ້ນ ມີລູກສອງຄົນແລ້ວ. ນ້ອງເຄີຍໄປທຳການທຳງານທາງໃດຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄປ.
ໂອ້
ວ່າຮຽນຈົບແລ້ວ ຈົບ ມ.5 ແລ້ວບັດອອກມາບໍ່ມີຫຍັງ ແລ້ວກໍເອົາຜົວ.
ໂອ້ ຮຽນຈົບ ມ.5
ໂດຍ.
ອອກມາກໍເອົາຜົວຊ້ຳ.
ໂດຍ.
ອໍ ຕອນເອົາຜົວນະ ນ້ອງອາຍຸຈັກປີນະ?
19.
19 ປີ. ເອົາ ຜູ້ໃຫຍ່ນະຈັກປີແລ້ວກໍລູກກົກເນາະ?
4 ປີ.
4 ປີ. 19 ປີ. ມັນບໍ່ແມ່ນແລ້ວ ເຂົາວ່າ 19 ປີ. ຕອນນີ້ນ້ອງ 21 ປີບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ອງ ລູກນີ້ 4 ປີແຫຼະ ນ້ອງ ຕອນມັນຕ້ອງຈັກປີນີ້?
18 ບໍ່?
10 ເທົ່າໃດວະ? 4 17.
17 ເນາະ.
17. ຄັນວ່ານ້ອງອັນລູກນີ້ 4 ປີແຫຼະ ນ້ອງຕ້ອງເອົາຜົວແຕ່ 17 ປີພຸ້ນແຫຼະ ເພາະລູກກົກໄດ້ 4 ປີ. 17 17 ໃສ່ 4 ເປັນ 21 ເດ້. ນັ້ນເດ້
ເນາະ.
17 ປີ.
ຫຼົງຖີບບໍ່?
ຫຼົງຖີບເລີຍ. ກໍສະແດງວ່າພໍ່ຂອງນ້ອງນີ້ຢູ່ນຳກັນມາດົນບໍ່? ຢູ່ກັນມາຈັກປີ?
ຢູ່ກັນກະເຫິງແຫຼະ ແລ້ວໄດ້ຜູ້ນີ້ກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳ ເພິ່ນໄປເຮັດງານ.
ອັນນີ້ຄືແບບວ່າລູກນີ້ພໍ່ດຽວກັນເບິດເລີຍບໍ່?
ໂດຍ ພໍ່ດຽວກັນ.
ຈົນມີລູກນຳກັນສອງຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດໄດ້ເລີກໄດ້ລາກັນຍ້ອນວ່າພໍ່ນະ ຜົວນະບໍ່ເປັນຕາຊິແຕກວ່າຊັ້ນຊະ ເອົາງ່າຍໆເນາະ.
ເຂົ້າສັງຄົມຄົນຫຼາຍໂພດ.
ເຂົ້າສັງຄົມຫຼາຍໂພດ ແລ້ວຂະໜາດລູກກໍຈົນຊິເອົາໄປຂາຍນະພີ່ນ້ອງ ຄິດເອົາ.
อ้ายน้องนะตามไปเอานำทันซะบ่
โดย อ้ายนำไปเอา ตัวเองก็นำไปแหละ เพิ่นฮ้ายเพิ่นอันนั้น
ไปนำฮอดไสอันนั้นเนาะ
พู้น สิฮอดบ้านอันคอนแต้พู้น
โอ้ เพิ่นย่างไปบ่
ย่างอุ้มผู้นี้แหละไปแต่น้อย
ตอนน่ะจักเดือนนี่บักหำนี่
ยังบ่ได้ฮอดเดือนซ้ำ
เพิ่นอุ้มไปนะ
อยู่
ป๋า ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
เออ ผู้หญิงเบิดเนาะ
แต่ผู้หญิง
ป๊าดโต อุ้มย่างไป ดีแต่แบบว่ามันบ่เกิดหยังขึ้นกับน้องเนาะ
เอ้า เพิ่นสิเอาใส่รถใหญ่แล้ว แต่ใครแต่เขาจอดก่อน
นั่นเด้
เพิ่นอยากแล่นตำใส่กับรถถึงลูกนำ
นั่นเด้ เจ้าว่าแล้ว เจ้าว่าดีแต่แบบ โอ้ บ่อยากคิดสภาพพี่น้องเอ้ย ใครอยู่
ก็หุ้มเบิ่งทั่วหมดแหละกลางทางกะ ไผสิซ่อยได้ เขาก็ย้านคือกัน
เฮ็ดหยังนะอบเชย
เปื้อน
กินเปื้อน
ป๊าดโต เป็นตาย้านได้ ถ้าคิดว่า บางทีบัดย้านแบบว่ามันเมามันหยังมา แบบเอาลูกไปถิ่มไปโยนใส่รถ ไปปาไว้ในหนทางแน่นี่หั้นนะ
คนบ่ได้กิน เพิ่นบ่ได้กิน ตอนนั้นเพิ่นสไลด์ เพิ่นฮ้าย
แม่อีห้าม เบิ่งเบิ่ง
เฮาบ่มีเงินให้เพิ่น เพิ่นก็อยากฮ้ายแหละ
โดย โดย
แต่ก็ลมกับลูก
แถมบ่ได้ไปหาเงินหาคำทางใดอีกบ่ เพิ่นจังอยากได้เงินแต่นำเมีย
บ่ ไปก็ลำเล็กลำน้อย พอแต่ได้กินใส่เพิ่นหั้นแหละ พอได้แต่ซื้อกินเพิ่น บ่ได้ฮอดลูกฮอดเมียดอก ถ้าฮอดก็เอาคืนหมด
โดย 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 อันน่ะลูกลาวกับพี่น้องเอ้ย ก็คือสิบ่ทันได้ไปโรงเรียนเนาะ นี่ก็ 4 ปีนี่เนาะ
ยังบ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำ
เลี้ยงลูกบัดอยู่กับ ยังอยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
โดย
อันนี้ก็ทีแรกเฮาว่าเฮือนน้องบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นเฮือนพ่อเฮือนแม่ แต่ว่าบ่ได้นอนว่าซั่น ปวกขึ้นเบิดแล้วนี่ เอาไม้ก็มันผุมันพัง <laughs> นี่นะนี่ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาถามน้องเนาะว่า เพิ่นกรณีที่เพิ่นเปิดใจนี่ เพิ่นมักแบบว่าผู้บ่าวหั้นนะ รุ่นราวคราวใดว่าซั่นซะเนาะ เพราะว่าน้องนี่ก็ 21 ปีพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสิมักแบบรุ่นใหญ่บ่ หรือว่ารุ่นเดียวกันหั้นนะเนาะ อ่ะ น้องโลว่าจั่งใดน้องแบบว่า
ค่ะ ว่ามักก็
โดย
รุ่นใหญ่แหละ อายุ 40 บ่ หรือ 50 ขึ้นไปก็ได้ค่ะ บ่ติว่าลูกหลานนี่ทุกข์ยากหั้นนะ
โดย โดย
กับมีลูกสองคนอีก
แถมบัดเจ้าของก็ทุกข์ยากอีกเนาะ
โดย
ทุกข์ยากแหละพี่น้องเอ้ย แบบนี่แหละ เฮือนซานลานแป้นก็ยังบ่มี
โดย มีแต่อยู่นำพ่อนี่แหละ
อยู่นำพ่อนำแม่ แถมบัดลูกก็สองคนอีกเนาะ
โดย
ดีนะแบบว่าลูกก็ยังแบบว่ากินนมแม่อยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็แม่นว่ากินนมฝุ่นนมหยังนี่บัดแฮงเต็กเข้าไปอีก ก็ตามนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากเนาะ อันนี้ก็ได้ FC เบิดสุคู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากมาดูแลเนาะ อยากมาเทคแคร์น้องกับลูกว่าซั่นซะ ช่วยเหลือแบ่งเบาบรรเทาทุกข์เขา สิฮักสิแพงกันแบบลูกแบบหลานแบบน้องแบบนุ่งแบบพี่แบบน้องแนวใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดผู้หลักผู้ใหญ่หั้นแหละเนาะ อยากช่วยเหลือหรือว่าเมตตาน้องๆเนาะ เฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮาซอยในเรื่องเป็นสะพานบุญก็เป็นสะพานบุญให้ได้เนาะ อยากซอยในเรื่องแบบว่าความฮักความแพงเนาะ อยากมาอยู่ อยากมาสร้างมาแปลง พาเฮ็ดพาสร้างก็ยินดี อันนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งสองแบบสองทางเนาะ สุดแล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อันนี้ก็ดีเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่าซั่นซะ ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชม นี่แหละน้องของน้องโล อันนี้ก็น้องสาวหล้าว่าซั่น พิการอีก อันนี้ก็ดี ย่างก็บ่ได้ ต้องคอยพยุงกัน เพราะว่าน้องอบเชยนี่ก็เฮาก็เคยเข้ามาแบบนำเสนอ แล้วก็มาช่วยเหลือน้องหลายเทื่ออยู่ โทษเด้อ น้องโลนะ มีพี่น้องจักคนเกาะ?
พี่น้องอะ อันผู้ชายผู้เดียวเป็นอ้ายกก.
โอ้ ผู้ชายนี่เป็นอ้ายหมู่เลย
โดย.
น้องนี่เป็นคนที่เท่าใดน้องโล?
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สอง อ๋อ ก็มีน้องสาวอีกสามคน
โดย.
อ๋อ อันนี้เป็นน้องหล้า
ผู้นี้เป็นน้องหล้าหมู่
<coughs> ไอ้น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งน่ะเป็นไผซะ เป็นหลานบ่?
หลาน
โอ้ ลูกอ้ายบ่น่ะ?
อันนั้นบ่?
แม่น.
ลูกเอื้อยอีก ลูกเอื้อยของอันนั้นป้าพุ้น.
โอ้ มาอยู่นำกันนี่บ่?
บ่ เพิ่นมาหลิ้น เพิ่นก็บ่ได้มีพ่อดอก แม่ก็ปะแต่น้อย อันนั้นก็
อ๋อ อยู่นำ กำพร้า
โดย น้องนะ มีน้องอีกผู้หนึ่ง บ่มีไผมาเบิ่งนะ อยู่แต่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ซื่อๆ เพิ่นเลี้ยงแต่น้อย แม่ไปกรุงเทพแต่โดนๆ บ่เคยได้เงิน.
ติดต่อมาหาลูกอยู่บ่?
ติดต่อก็พอได้แต่โทร ลูกขอเงินก็บ่มี เพิ่นมีครอบครัวใหม่เด้
โอ้
หากะจบ ป.5 อยากไป ม. ก็บ่มีเงิน อยากฮຽນอยู่ เพิ่นบ่มีเงินไป
ชีวิตกำพร้าอีกน้องนะกันเนาะ พ่อน่ะเลิกกันกับแม่เนาะ
โดย.
บัดแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่อีก
โดย อยู่ไทยพุ้น
<coughs> ชีวิตน้องนี่ก็น่าสงสารอีกคนหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ สิได้รบกวนน้องส่ำนี้เนาะ ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อนี่เนาะ ซอยพิจารณานะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ถืกอกถืกใจหรือว่าสนอกสนใจ เฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุคู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว สำบายดีน้อง สำบายดี
สำบายดี
โดย โดย.